วันนี้จะพาสายมูมาเช็คอินวิวสวยๆแบบนี้ และขอพรกับสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชจะเป็นที่ไหนมาชมกันได้เลย สถานที่ศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้คือศาลพระเจ้าตากสินมหาราช อยู่คู่จังหวัดตากมากว่า เจ็ดสิบ ปี สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชในพระอิริยาบถประทับนั่ง มีพระแสงดาบพาดบนพระเพลาผู้ที่ให้ความศรัทธามาขอพรแล้วสำลิดผลเป็นจำนวนมาก และสิ่งที่จะเห็นต่อไปนี้ก็เป็นเครื่องการันตีนะคะ ยืนยันในความศักดิ์สิทธิ์ของศาลสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชที่จังหวัดตาก เพราะว่าหนาแน่นไปด้วยรูปปั้นไก่ รูปปั้นช้าง รวมถึงรูปปั้นม้า และก่อนกลับหากใครศรัทธาในพลังน้ำมนต์ด้านหน้าศาลก็มีอ่างน้ำมนต์ถึงสองอ่าง อย่าลืมนำไปผสมน้ำอาบล่ะเพื่อเพิ่มความโชคดี หากใครเป็นสายเช็คอินจุดท่องเที่ยวด้วยแล้วก็ หากมาที่นี่แล้ว หลังจากเสร็จภารกิจขอพรแล้วเพียงกลับหลังหัน ก็จะเห็นวิวสวยๆของจังหวัดตาก บางคนบอกว่ามันคล้ายๆภูเขาไฟฟูจิ